พรีวิวด่วนกาลาตาซาราย ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลต้องการแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุด แต่ต้องออกไปเยือนตุรกีในเกมแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันอังคารนี้ ทั้งสองทีมลงเล่นรายการนี้มาแล้ว1นัดเท่ากัน โดยกาลาตาซารายไปพ่ายแฟรงก์เฟิร์ต1-5 ขณะหงแดงเอาชนะแอตเลติโกมาดริด3-2 ความพ่ายแพ้ในเกมแรกทำให้กาลาตาซารายอยู่รองบ๊วยในตารางลีกเฟส แต่ทีมของโอคานบูรุกมีสถิติทำประตูต่อเนื่อง 19 เกมติดต่อกัน แม้จะมีสถิติทำประตูได้ดีแต่พวกเขาก็เสียอย่างน้อย 2 ประตูถึง 9 จาก 11 เกมยุโรปที่เล่นในบ้าน เกมกับทีมจากเยอรมันยังเป็นนัดเดียวเท่านั้นที่พวกเขาไม่ชนะจาก 8 เกมในฤดูกาลนี้ และชัยชนะ 7 นัดรวดในลีกทำให้พวกเขานำห่างเฟเนบาเช่ 6 แต้ม กาลาตาซารายยังชนะในบ้านทั้ง 3 นัด ในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาทำไป 9 ประตูและเสียไป 2 ประตูโดย ส่วนหงแดงแพ้พาเลส 1-2 เป็นเกมเตือนที่ดีว่า พวกเขาเจอกับการสร้างโอกาสทองถึง 7 ครั้งเรียกว่าอาจจะตามหลัง 3-4 ประตูในครึ่งแรกเกมนั้นได้เลย หงแดงยังเก็บได้แค่ 2 คลีนชีตในฤดูกาลนี้แม้จะมีสถิติที่ดีในการทำประตู 2 ลูกขึ้นไป 5 จาก 8 นัดหลังสุด สถิติแปลกๆที่น่าสนในนอกบ้านในเกมยุโรปคือพวกเขาเสมอแค่ 1 จาก 39 เกม ที่ชนะถึง 25 นัดเรียกว่าไม่แพ้ก็มักจะชนะไปเลย สภาพทีมตอนนี้กาลาตาสรายไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มโดยข่าวดีคือวิกเตอร์โอซิมเฮนกลับมาลงเล่น ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะกลับมาลงเล่นหน้าเป้าในเกมนี้ ด้านหงแดงเสียโจวานี่เลโอนี่เจ็บเข่าต้องพักยาว แต่จะได้อูโกเอกิติเก้พ้นโทษแบนในลีกกลับมา ขณะที่เฟเดริโกเคียซ่าเจ็บเล็กน้อยไม่ได้เดินทางมากับทีม โดยโจโกเมสอาจจะได้ลุ้นเล่นแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ในการจับคู่กับเวอร์จิลฟานได ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประเมินโอกาสชนะของลิเวอร์พูลที่ 55.8% กาลาตาซารายอยู่ที่ 22.2% และโอกาสเสมอต่ำที่ 22.0%